ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช็อตลูกหนัง วันนี้เรามีข่าวใหญ่จากวงการฟุตบอลอังกฤษมาฝากกันนะครับ เมื่อลิเวอร์พูลทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกคว้าตัวดาวรุ่งมากพรสวรรค์อย่างริโอเอ็นกูโมฮาวัย 16 ปีจากเชลซีมาร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว โดยเอ็นกูโมฮาเคยลงเล่นให้กับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีของเชลซี ตอนอายุเพียง 15 ปี ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดของทีม อย่างไรก็ตามหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมา เขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเพื่อเริ่มต้นบทใหม่ในอาชีพของเขา ตามรายงานจาก The Athletic ข้อตกลงระหว่างทั้งสองสโมสรได้เสร็จสิ้นแล้ว แต่ต้องรอการยืนยันค่าชดเชยจากศาลที่รับผิดชอบ การเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซี ริโอ เอ็นกูโมฮาได้ประกาศย้ายทีมผ่านอินสตาแกรมโดยโพสต์ข้อความว่ายินดีเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสร นอกจากนี้เอ็นกูโมฮายังถูกคาดหวังว่าจะลงสนามเปิดตัวกับทีมใหม่ในเกมลิเวอร์พูลเจอกับแบล็คเบิร์นในวันอาทิตย์หน้าด้วยความสามารถที่โดดเด่นและความสำเร็จทำให้เชลซีคว้าแชมป์เนชั่นแชมเปี้ยนลีกรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีเมื่อปีก่อน การย้ายทีมของริโอเอ็นกูโมฮาจึงเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการฟุตบอล เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าววันนี้ไว้เจอกันในข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ